เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้โครงสร้างการบริหารราชการแผ่นดินของไทยเราเนี่ย ที่ดูแล้วมันซับซ้อนจังเลย จริง ๆ แล้วหน้าตาของมัน แล้วก็หลักการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไงกันแน่ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาถอดรหัสภาพรวมทั้งหมดนี้ให้เห็นกันแบบเคลียร์ๆชัด ๆ ไปเลย เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามตั้งต้นที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่า คือ รัฐบาลน่ะจะจัดระเบียบตัวเองเพื่อบริหารจัดการคนทั้งประเทศได้ยังไง นี่แหละครับ คือคำถามที่เป็นหัวใจของสิ่งที่เราเรียกว่าการบริหารราชการแผ่นดิน คำตอบของคำถามเมื่อกี้นี้มันตั้งอยู่บน 2 หลักการใหญ่ ๆ เลยครับ ที่เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเป็นแม่เหล็กคนละขั้วนะครับ ขั้วแรกคือการรวมอำนาจหรือ centralization ที่ดึงอำนาจตัดสินใจทุกอย่างมากองไว้ที่ส่วนกลาง กับอีกขั้วหนึ่งก็คือการกระจายอำนาจหรือ decentralization ที่ผลักอำนาจบางส่วนออกไปให้กับท้องถิ่นจัดการกันเอง สองหลักการที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกันสุดขั้วนี่แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดโครงสร้างทั้งหมดของระบบราชการไทยเลย โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลย เริ่มจากขั้วแรกกันก่อนเลย นั่นก็คืออำนาจที่มาจากศูนย์กลางของโครงสร้าง การรวมอำนาจหรือ centralization นะครับ ก็คือระบบที่อำนาจในการบริหารและตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยถูกรวมศูนย์เอาไว้ที่รัฐบาลกลางที่เดียวเลย พูดให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะ ก็คือรูปแบบการสั่งการจากบนลงล่าง หรือที่เรียกว่า top down นั่นเองครับ ทีนี้พอเรามาดูที่แผนผังนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นมากๆเลยครับ ว่าหลักการรวมอำนาจเนี่ยมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ในกรุงเทพนะ แต่มันเหมือนกับการยื่นแขนออกไปสองข้าง ซึ่งแขนสองข้างนี้ก็คือการบริหารราชการส่วนกลาง และการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียวภายใต้รัฐบาลกลางครับ แขนข้างแรก ราชการบริหารส่วนกลาง ก็คือพวกกระทรวง ทบวง กรมต่างๆ ที่เราคุ้นชื่อกันดี หน่วยงานพวกนี้แหละครับ ที่กำหนดนโยบายภาพรวมของประเทศ ส่วนแขนอีกข้าง ราชการบริหารส่วนภูมิภาค ก็คือการที่ส่วนกลางเนี่ยส่งคนของตัวเอง อย่างเช่นผู้ว่าราชการจังหวัด หรือนายอำเภอ ไปทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวแทนของส่วนกลาง ที่ฝังตัวอยู่ในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศเลยครับ แล้วอะไรล่ะ คือกลไกที่ขับเคลื่อนระบบนี้อยู่ คำตอบก็คืออำนาจที่เรียกว่า pouvoir hiérarchique หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คืออำนาจการบังคับบัญชา นี่คือสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจนมาก เป็นอำนาจสั่งการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจากบนลงล่างเลย ที่ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งควบคุม แล้วก็ตรวจสอบผู้ใต้บังคับบัญชาได้ทุกเรื่อง และนี่แหละครับ คือเครื่องยนต์ที่ทำให้การรวมศูนย์อำนาจมันเกิดขึ้นได้จริง เอาละครับ หลังจากที่เราเข้าใจอำนาจจากส่วนบนไปแล้ว ทีนี้เราลองมาพลิกดูอีกด้านหนึ่งของสมการกันบ้าง นั่นก็คืออำนาจที่ส่งต่อไปให้ถึงระดับท้องถิ่นครับ การกระจายอำนาจหรือ decentralization ก็คือแนวคิดที่กลับด้านกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มันคือการถ่ายโอนอำนาจและความรับผิดชอบในบางภารกิจจากรัฐบาลกลาง ไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้คนในท้องถิ่นน่ะมีอิสระในการจัดการเรื่องของตัวเองได้มากขึ้น กลับมาที่แผนผังเดิมอีกครั้งนะครับ จะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆนี่แหละครับ คือโครงสร้างของการกระจายอำนาจที่แยกตัวออกมาอย่างชัดเจนเลย เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับปัญหา และความต้องการของประชาชนในพื้นที่โดยตรงเลย แล้วในทางปฏิบัติล่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ก็ตามตารางนี้เลยครับ แบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ คือรูปแบบทั่วไปที่เราน่าจะคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้ว อย่างอบจ เทศบาล แล้วก็อบต กับอีกกลุ่มคือรูปแบบพิเศษ ซึ่งมีแค่ 2 ที่เท่านั้น คือกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยา ซึ่งก็จะมีโครงสร้างและอำนาจที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของเขาไปครับ และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยครับ กลไกของฝั่งนี้ไม่ใช่การบังคับบัญชา แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่า tutelle หรืออำนาจกำกับดูแล พูดง่ายๆก็คือ ส่วนกลางทำได้แค่คอยตรวจสอบอยู่ห่างๆ ว่าท้องถิ่นทำอะไรไม่ผิดกฎหมายนะ แต่จะเข้าไปชี้นิ้วสั่งให้ทำหรือไม่ทำอะไรโดยตรงไม่ได้เลย ซึ่งมันคนละเรื่องกับการสั่งการในระบบรวมอำนาจโดยสิ้นเชิงเลยครับ เมื่อเราเห็นภาพของทั้งสองขั้วอำนาจแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะนำทั้งสองแนวคิดนี้มาประกอบร่างเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมของระบบทั้งหมด และสไลด์นี้สรุปภาพทั้งหมดได้ดีมากเลยครับ คือระบบของไทยเราเนี่ยไม่ใช่การเลือกข้าง ระหว่างรวมอำนาจหรือกระจายอำนาจ แต่เป็นการนำเอาทั้งสองอย่างมาผสมผสานกัน จนกลายเป็นระบบลูกผสม ที่ต้องคอยหาจุดสมดุลระหว่างพลังของสองขั้วนี้อยู่เสมอ หัวใจของมันก็คือการชักเย่อกันอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ ระหว่างทิศทางใหญ่จากส่วนกลาง กับความต้องการอิสระของท้องถิ่น นี่คือสมดุลที่มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ แล้วเรื่องโครงสร้างที่ดูเป็นนามธรรมพวกนี้ มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ หรือเปล่า ผมบอกเลยว่าเกี่ยวเต็มๆครับ ลองมาดูกัน โครงสร้างนี้เองครับที่เป็นตัวกำหนดว่า ใครมีอำนาจตัดสินใจเรื่องนโยบายการศึกษาของทั้งประเทศ ซึ่งนั่นก็คือส่วนกลาง และใครมีอำนาจตัดสินใจว่าจะสร้างสะพานลอย หรือขุดลอกคูคลองในหมู่บ้านของเรา ซึ่งนั่นก็คือท้องถิ่น มันคือสิ่งที่กำหนดคุณภาพบริการสาธารณะที่เราเจอในทุกๆวันเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามใหญ่ที่ไม่มีคำตอบตายตัวครับว่า จุดสมดุลที่พอดีที่สุด ระหว่างเอกภาพของชาติที่กำกับจากส่วนกลาง กับอิสระของท้องถิ่นที่ตอบสนองความต้องการของคนในพื้นที่จริง ๆ เนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหน นี่คือโจทย์ที่ระบบบริหารราชการแผ่นดินของไทยต้องขบคิดและปรับตัวอยู่เสมอครับ